แปดหมื่นสิบแปดหมื่นสิบเอ็ด
แปดหมื่นสิบสอง
แปดหมื่นสิบสามแปดหมื่นสิบสี่แปดหมื่นสิบห้าแปดหมื่นสิบหก
ได้อยู่ได้อยู่ มาอีก
โอ้
มึงเตะอะไรก็เลยเด่นหัวเจ้าเลย
เฮ้ยรถไอติมมาด็อกเตอร์
เออว่ะ
เฮ้ย
อยากพอดีเลยเลี้ยงกูเลย
ได้บ่ยากไป ไอติมครับ ไอติม ไอติม
ฮะ ตัวเอิ้นเฮาบ่
เอิ้นเจ้านั่นแหละนะขายอยู่ฮอนไอติมนี่
ขายขายขาย
โอ้ หูบ่อยากดีเนาะ
เอาเลือกเอาแท่งละสิบบาท
ด็อกเตอร์กินยัง
บักพร้าว
เออบักพร้าวเฮือนครับเอาบักพร้าวสองแท่ง
เฮาบ่ได้ฟ้าวตัวเลือกเลย
บ่ได้แม่นแนวนั้นหมายถึงว่าเอาบักพร้าวนะสองแท่ง
อุ้ยเฮาบ่ได้ฟ้าวตัวเลือกก่อนเลย
บ่ได้ว่าเจ้าฟ้าวหรือบ่ฟ้าวหมายถึงว่าทุกข่อยเอาไอติมนะรสบักพร้าวนะสองแท่ง
ฮะ ตัวตัวบอกใกล้ๆดู หูไม่ค่อยดีวะ
ข่อยหมายถึงว่าเอาไอติมรสบักพร้าวนะสองแท่ง
เออจังซีได้ไหม
เออ นัก ขี้หูจนเต้นมั้งรุ่นนี้
เขาห้องอยู่ข้อแตกบอกบ่ได้ยิน
เจ้าบาทครับ
อันละสิบสามบาท
สามบาท ร้อยหนึ่ง
ป่อจ้ะแซ่บเสียวตัวนี้
สามบาทถอนจักบาทวะ สองสองสิบแปดสิบเก้าสาว สี่สิบห้าสี่สิบหกโอ้ห้าร้อยยี่สิบ
ไปขายเดือดเดือดด้วยครับไปแขะเด้อหูนะ
ฮะ
โอ้ยไปแขะในเด้อหูนะ
นะ
ว่านี่พวกแมนหูธรรมดา
หูแตก
หูแตก พระ จ้ะ แล้วทอนเงินให้กูจะบาทเมื่อกี้นี่
บอกยะ
ไอ้ครับ
มันไปเนี่ย
ไอ้ครับ ไอ้ครับ ว่าอยู่มอยไผวะยืนเกาหำกลางสี่แยกเป็นสังคังแท้ละบักหายนายสิบ่แม่นสังคังธรรมดาอีกน่าสิเป็นสังคังแต่ง หรือว่าไปทางใดวะ ไอ้ครับ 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 ไอ้ ไอ้ครับ ไอ้ครับ
ฟัวเฮ้ย
เอ้ย เป็นได้เป็นได้กูนี่มันต้องเกวง ไอ้ครับ ไอ้ครับ ไอ้ ไอ้ครับ ไอ้ครับ ไอ้ ไอ้ครับ ไอ้ครับ
อ้าย อ้ายซอยหนูเนี่ยอ้าย อ้าย เอ้า เอิ่นก็บ่หัน อ้ายอ้ายเอาโซ่ขึ้นให้หนูแหน่แล้วหนูโซ่โตคือ
โอ้ย
เร็วๆเดี๋ยวแม่หนูสิด่า เร็วๆเฮ้ยหนูสิฟ้าวไปซื้อของให้แม่นี่
ครับครับเดี๋ยวสอบให้ครับโอ้ยจะเป็นยากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาข้างหลังขึ้นก่อนหนูล้อหมุนล้อหมุนหมุนเออโต๊ะข้างหน้าอีกบานนี้ใจเย็นๆบ่ต้องเผาใจเย็นๆบ่ต้องรีบอ้าวบ่ขึ้นบานนี้หมุนหมุนหมุนล้อพี่ยังไม่หมุนอันนี้เออเออพออย่าโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนเด้อครับ
เดี๋ยวไอ้สิไปใส่
สิไปหารถไอติมลืมเอาเงินทอนไปคืนเขาเนี่ย ฟ้าวอยู่ที่เดี๋ยวนี้นะ
ไปเดี๋ยวหนูไปส่งนี่
ไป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 เร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มล้ม โอ้ยไอ้ครับ
ว้าวรถเป็นยังวะ
ผ่านแล้ว
ไอ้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 อย่าพาอย่าพา
ครับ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 
อย่าพาอย่าพา
ถอยเฝ้าไปคุณ
อย่าพาซ้อมรถให้ค่อยเนี่ย
โอ้ยรถเป็นยังครับ
จักมันสตาร์ทบ่ติด
อีกนิดเดียวโอ้ย
โอ้นี่รถข่อยพี่อันนี้
ครับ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 เดี๋ยวพร้อมให้สัน
ซ้อมให้ค่อยเนี่ย
อันไปเลยครับเดี๋ยวขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวผมซ่อมรถให้เพื่อนก่อน
จักมันสตาร์ทบ่ติดอันนี้จักมันเป็นอย่าง
โอ้หนาสีหัวเทียนบอดฟังแต่เสียงแล้วเดี๋ยวผมซ่อมให้บ่ยาก
ซ้อมซ้อมให้ค่อย
โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวอันผมไปก็ได้ครับไปก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเราไปใส่
เอาเงินทอนไปคืนเขา
เฮ้ยเดี๋ยวข่อยไปส่ง
ไอ้ครับไอ้ครับ ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 จอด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 
โอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้ย
จอดก่อน
ครับอะไรก็ดี
โทษโทษครับผมเฝ้าไปดิ
รถผมเสียนี่นะ
รถเสียอีกแล้ว
ซอยผมก่อน
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบ
คนไทยอยู่บ่นี่นะ
ฮะ
คนไทยอยู่บ่
คนไทยคนไทยครับ
คนไทยต้องมีน้ำใจ
โอ้ย กูเป็นสร้างซ่อมรถตั้งแต่ย้ำใดอันนี้โอ้ยเอาเอาเจ้าไปเลยเดี๋ยววันผมซ่อมรถซะก่อนซะ
โอเคโอเค
โอ้ยมันเป็นอะไรครับรถนะ
โอ้โหมันควันขึ้นสไตล์กับบติดครับ
โอ้ยแสดงว่าเครื่องมันหนาสิฮ้อนบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมซ่อมให้บ่ยาก เรียบร้อย สตาร์ทเบิ่งก่อน อ่าเป็นไรรายการหรอวะ
อ่า ได้การครับ
เดี๋ยวผมไปก่อนเด้อสันเด้อเดี๋ยวผมไปก่อน
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปใส่นี่นะ
ฮะ อันเอาเงินทอนไปคืนเพื่อนครับ
โอ้เจ้ามันคนดีไปเดี๋ยวค่อยไปส่ง
ไปส่งอีกแล้ว
แมน
ไปสัน
ไป
โอ้ฝากระโปรงเจ้าฟ้าฝากระโปรงนี่รอดบ่เนาะกูมือนี่ ไปเฝ้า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  เร็ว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 มันบ่ทันเราแล้วนี่อีกนิดเดียวไปเลยจวดเลยครับ ไอ้ไอ้ครับไอ้ไอ้ครับ ไอ้ครับ ไอ้ โอ้ย
ไปไม่ได้เลยตัวเสีย
โอเคครับผมเป็นยัง ไอ้ครับ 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 ไอ้ครับโอ้
ยังบ้า
ไอ้ครับ ไอ้ไอ้ครับ โอ้ยไอ้ครับ ไอ้ครับ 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 ไปแขะเด้อขี้หูนะ ฮะไปแขะเด้อหูนะ อ้ายครับ อ้ายถอนเงินผิด อ้ายถอนเงินผมผิด ด็อกเตอร์ เพื่อนรัก ด็อกเตอร์เพื่อนรัก กูขอบใจมึงอีหลีด็อกเตอร์ ถ้ากูบ่ได้กุญแจรถของมึงซอยไว้นี่ กูคงซ่อมเกิบกูบ่แล้ว กูดีใจอีหลีดิ ที่กูมีมึงเป็นหมู
กูก็ดีใจคือกัน ที่มีคนดีๆแบบมึงเป็นหมู่
เดี๋ยวกู นะเอาเงินทอนไปคืนเรา ทรงสิอยู่บ่ไกลดอก
ไปเพื่อนนำเราให้ทัน ไป
ขอบใจมึงหลายๆ กูไปก่อน
ไปเพื่อนเป็นกำลังใจให้ไป
ไอ้ครับ
ไปเลยเพื่อน
ไอ้ครับ
ตั้งขายบุดีมื้อนี้ ตั้งมีคนเอิ้นตั้งมีคนโบก ไอติมกูบ่แซ่บบ่วะ
อ้ายครับ อ้าย อ้ายครับ ผมเอาเงินมาคืนครับ
เงินเตอ
เงินทอนครับ อ้ายทอนเงินให้ผมเกิน ผมเลยเอาเงินทอนมาคืนอ้ายครับ
โตนี่เป็นคนดีอีหลีไหม จักซีแน่แม่ แล้วเป็นหยังคือเบิ้ลเฮาแต่ทีแรก
เออผมผิดเองครับ <laughs> ผมกลับก็ได้ครับอ้ายได้เงินทอนแล้วผมสบายใจแล้ว ไปก็ได้ครับพี่
เดี๋ยว
ครับ
เอาไอติมไปกินซะก่อน
บ่เป็นหยังพี่
หมอเดี๋ยว
ครับ
ตัวต้องเอาตัวเป็นคนดีตัวต้องได้
โอเคครับเอาก็เอาครับ
เออมามามา เออว่ะ
ครับ
เอา รางวัลคนดีเอาไปเลยห้าแท่ง เอาปันหมูกินเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ตีหลีหมอนี่เกินเลเวล จักสีได้แม่
เป็นอะไรทันอยู่แล้ว
ทัน แล้วเอาไอติมให้เฮาพร้อมห้าแท่ง
แทง ได้การได้การได้การห่อนห่อนพอดีเลย จักแทงก่อนนะ
หา
มันคือมีหกแทงซะนี่
ฮะ
หกแทง
หกแท่ง
อืม
ไอ้ครับ
สิบสองบาทคูณมาสิบสองบาท ไอ้ครับ